สึ
ใช่ครับ
กลับมาสดๆเลยฮะกับ skin นี้น่ารักน่ารักฮะเข้าธีมกันไปฮะ
ถูกต้องฮะอย่าลืมไปจับจองกันด้วยนะครับ
กลับมาแล้วกลับมาขายอีก
ครับผม
ใครที่ไม่มีตอนนั้นแต่ตอนนี้พร้อม
EVOS Esports Blue Team นะครับทางด้าน KOG เขา Gamer Club Red Team นะครับ Road to APL คู่ที่2นะครับเกมที่3ประจำวันอาทิตย์ครับ
ใช่ฮะ
วันหยุดชิวๆแบบนี้นะมีการแข่งขันสุดมันให้ดูกันครับ
อยู่บ้านไม่เหงาฮะอยู่กับ ROV ดูกันยาวๆฮะ
หรือว่าตามโซแกนเรานะอยู่บ้านไม่เหงามีเราเป็นเพื่อนนะครับ
ใช่ฮะโอ้นี่คือรายการเลยนะอย่างกับรายการทีวี <laughs> เช็ครายชื่อกันนิดนึงดีกว่าฮะที่เราได้เห็นกันตรงนี้ฮะไม่ได้อ่านกันนานชาโดเป็นตัวของซูเปอร์แมนนะโมโมเกมนี้เป็นซิลมิเตอร์ซันลิเลน่าฮะคิริโตะไฮยาเตะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
UC เกมนี้เป็นชักนาฮะ
มาเป็น Execute ด้วยนะกับ Challenger Skill ตรงนี้ของ UC นะครับ
ก็ผมร้ายอ่ะ
น่าจะเข้าไปบวกไฟได้มันอยู่ครับส่วนทางด้านนี้ฮะวาน้อยนะครับฟลอเรนติโน่ครับเสถียรเป็นกริกแนกนะครับ NT นะครับมาเป็นกริกซี่ตัวของมิชูเป็นไวโอเลตแล้วก็ KSSA มาเป็นอาริสครับ
ใช่ฮะก็ตัวถนัดเข้ามือหมดแล้วฮะ เพราะทางฝั่งของเกียวเกมเมอร์ครับฮะ
สองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเกมที่เกมแรกต้องบอกว่าเป็นเกมที่เปิดไฟกันหนักมากนะครับทั้งคู่เลยแล้วก็ดูเหมือนว่าฝั่ง KOG เนี่ยจังหวะยังดูจริงๆน่าจะทั้ง2ทีมเลยนะครับที่จังหวะยังไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่ในเกมแรกแต่เกม2เนี่ยจังหวะดีขึ้นทั้งคู่นะครับอยู่ที่ว่าใครจะสามารถกดดันได้ก่อน
ใช่ครับเกมแรกนี่คือแลกกันไปแลกกันมาเกมที่2เนี่ยกดดันอยู่ฝั่งเดียวเหมือนกันกับช่วงต้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ชนะไปด้วยที่ score kill เนี่ยตามหลังด้วยซ้ำไปอะ
เลือกตัวต้นเกมมาเยอะกว่าด้วยนะครับ EVOS Esports แล้วพอโดนดึงนะครับให้มันจบช้าเนี่ยกลายว่าฝั่ง KOG เนี่ยสำแดงฤทธิ์ขึ้นมานะครับ
จริงๆในเกมที่2ถ้าดูจาก comp เนี่ย KOG ควรน่าจะทำต้นเกมได้ก่อนด้วยซ้ำไป
ได้ก่อนด้วยซ้ำครับ
แต่ไปโดนก่อนนะ กลับมาดูกันในปัจจุบันกันบ้างนะสำหรับในเกมที่3ตรงนี้ฮะ หลังจากที่เราเช็ครายชื่อกันไปก็ถือว่าจ่ายไป comp หนักหนาทั้ง2ทีมเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรฮะอยู่กับเราต่อ
เรายังมีเกมที่2นะครับอย่างที่บอกว่าจริงๆที่เลือกมาในเกมที่2เนี่ยเขาน่าจะทำต้นเกมได้ก่อนแต่มันเป็นต้นเกมทั้งคู่แล้วกลายว่าฝั่ง
<laughs>
EVOS ทำได้นะครับพอมาช่วง late game เนี่ยก็ต้องชมจังหวะพลิกจริงๆนะครับตรงกลางรวมถึงจังหวะการเก็บ dark อะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับ
คือช่วงต้นเกมพี่ชูรวยมากนะโดนเก็บ double kill ได้ไป1 kill tower รวมถึง object
คือเขารวยเร็วกว่าปกตินะแป๊บเดียวเขามีทั้งเครปเซนติทั้งโบสลอเตอร์
ใช่ฮะคือเกิดเร็วเลยอะแจ้งเกิดเร็วเลยแต่ว่า มันก็เจอความสามารถที่ไม่คาดคิดเหมือนกันที่จะโชว์ออกมาในเกมนั้นได้เลยอะ
แล้ววอขาดเป็นตัวที่ burst ทีเดียวจบนะครับคือถ้าเกิดมือถึงกด skill ถูก burst ทีเดียวจบนะครับ
ใช่ฮะปกติตั้งถึงนะนี่มือถึง
มือถึงแล้วก็ถ้าเกิดให้ปล่อยให้ดูดเลือดเนี่ยตัวเขายังสามารถกดตัวของอัลติมาเพื่อเป็นอมตะแล้วยื้อเวลาพอที่ดูดเลือดมันจะดูดไม่ทันได้นะครับ
ใช่ฮะ เกมที่แล้วนี่ได้ล้วนๆเลยที่ได้แต้มมาก็โวขาดอย่างชัดเจนนะ
ครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นความสามารถของทั้งทีมด้วยนะครับเพราะว่าในช่วงหลังพอได้ความได้เปรียบกลับมาเนี่ยทั้งทีมก็ช่วยกันแล้วก็สามารถปิดเกมได้นะ
ดึงเพื่อนให้เก่งขึ้นด้วยแหละ
ครับผม
เอาละอลิส ท็อปเราเดินเช็คอยู่ฮะ
ตามมาเล่นเวลตรงนี้นิดหนึ่งนะครับตัวคิริโตะเดินผ่าน creep ครับแต่คิดว่าน่าจะ4ไม่มีปัญหา
คู่นี้ช้าทั้งคู่เลยนะสำหรับเลนกลางฮะ ต้องใช้โคโนชิลนะฮะเร่ง speed มา
เจ็บไปเล็กน้อยครับตัวของ UC แล้วปล่อยให้โมโมตามมาแท็กกลางเคลียร์ creep อย่างไวครับกำลังจะเดินขึ้นไปเล่นบริเวณมังกรเล็กครับ
ทักทายสุดแสบฮะเล่น UC ไปถึง2ข้อเลยฮะ ส่วนบ้านด้านบนตรงนี้
โม ครับผม โมโมฟาร์มตัวของป่าล่างแล้วขึ้นมาแท็ก creep แล้วค่อยขึ้นไปฟาร์มป่าบนนะครับ
ได้ตัวเซียนมาด้วยฮะตัวสูตรอย่างฟลอเรนติโน่ฮะทางด้านของวาน้อย พลังแฝงขึ้นมาตรงนี้เอเลไซเคิลกดไปในเกมนี้โอ้โหเยอะเลยฮะ7 คน
7 คนครับก็ถือว่าน้อยกว่าเกมอื่นนะ <laughs> ปกติจะประมาณ 8 คนนะครับ
8 คือ standard นะคือ8
เป็นคิริโตะที่เลือกจะไม่ใช้เลดไซเคิลกับตัวของไฮยาเตะครับเอามาเป็นตัวของไซเคิลโปรเทคชั่นนะครับ
โกโดน burst แหละ
แล้วก็ตัวของ UC เนี่ยมาเป็นตัวของ Separate Duel ครับ เพิ่มเลือดระหว่างอยู่ในไฟครับ
NT ก็กะ burst เลยนะกับการหยิบ Curse of Death มาตรงนี้โอ้โห
แล้ววาน้อยไปครับ
ปาดแห้งๆตรงนี้ใส่มาแล้วดูฮะยังโดดหลบถอยออกมาได้ก่อนทางด้านของโมโมฮะ เป็นเกมเปิดอีกครั้งหนึ่งของ EVOS Esports นะฮะพยายามมา steal ทางด้านของ red buff ฮะ
ต้องรีบโดดเลยครับจังหวะนั้นเพราะว่าตัว UC เมื่อสักครู่เลือดน้อยมากนะแกเจ็บตั้งแต่เลนกลางแล้วพอไปเจ็บเพิ่มตรงนั้นเนี่ยตัววาน้อยมีโอกาสจะปิดได้ครับกด sprint ไปด้วยกับ Gentleman Duel ตรงนั้นครับ แต่วันไปถึงตัวโมโมก่อนแล้วโมโมยังมี skill ที่ออกมาได้
ด้านล่างเกมนี้ก็ดูเงียบๆนะ ยังไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ฮะพิชูกับคิริโตะ
มูนไลท์นี่ก็มีกลับมาให้จับให้จองกันนะ คู่มูนไลท์นะครับพยาเตะ
ของดีเลย
ครับผม ตรงกลางไปเล่นกันแท็กตรงกลาง
มาดักจ้า มาดักมาดัก UC พ่นน้ำเปิดก๊อกไปก่อนคิริโตะรอจังหวะฮะเกมนี้มีคุณไหนบินนะ
คือถ้าปล่อยให้อยู่กันนิ่งๆตัวเดียวเนี่ยไฮยาเตะสามารถ burst ใส่ไวโอเลตได้นะครับแต่มีอลิสมาคอย stun แบบนี้ตัวข้างในบินมันก็มีโอกาสถูกหยุด
ใช่ฮะ มาช่วยกันตัด wave เคลียร์ wave กันถึง3คนเลยฮะด้านนี้ฮะวาน้อยออนไลน์ทำงานพยายามที่จะดักตัวของมิสเตอร์ซันเรื่อยๆฮะ เคลียร์ wave เสร็จดึงตัวของซูเปอร์แมนอย่างชาโดว์เนี่ยเข้ามา ดึงจังหวะได้อีกฮะ
มังกรใหญ่ตัวนี้เป็นอีโวที่เปิดก่อนคิริโตะพยายามจะมาช่วย contest อยู่ครับแต่ก็ไม่ได้จริงฝั่งก็มี jungle อย่างเสถียรก็เก็บไปก่อนหนึ่งตัว
โอ้โหมั่นใจอยู่แล้วครับมีซูม มีจังหวะซูมเรื่องพันนิดของคิกแนกเนี่ย แป๊บเดียวเท่านั้นแหละฮะชุดเดียวน่าจะแย่งค่อนข้างยากฮะโดดหนึ่งทีฮะแซวไปก่อนฮะ
ฆ่าไม่ได้ง่ายๆครับเป็น mage ที่ไม่ใช่ขาตายแล้วรออยู่นี่เยอะมากๆครับแล้วเหมือนมีคนรู้ฮะ
รอดักจังหวะอยู่แต่ว่าเหมือนโมโมจะไม่ได้เปิดนะครับโดนทางด้านของนี่ครับเดี๋ยวจังหวะเด้งเข้ามาแล้วไหลต่อจังหวะตรงนี้มิสเตอร์ซันนะไม่ใช่ครับเป็นทางด้านของ UC กดมาออฟฟอร์ยืนจังหวะรออยู่แล้ววาน้อยเช่นเดียวกันนะแล้วจะสวนจังหวะนี้มาออฟฟอร์เทไปถึง3 คนแล้วเข้ามาตรงนี้มาออฟฟอร์คนที่4ครับแล้วดูตรงนี้คนที่เข้ามาเก็บคือทางด้านของเสถียรนะแล้วยังไหลมาต่อด้วยคุณอามิตโอ้โหเก็บใครไม่ได้ฮะเทกันไป1-1ฮะ
อุ้ยชาโดไม่โดน ได้ตัวของวาน้อยไปครับแต่ว่าเป็นการยืมมาฟอร์ที่นานมากแล้วเสียลูกแก้วกันไปกระจัดกระจายเลยครับ
กดกันไปกดกันมาสลับกันไปน่าจะประมาณ 5-6 ลูกเลยฮะ
ทั้งโมโมชาโดยูซียังดีที่ไม่เสียไปมากกว่านี้ครับคนที่ตายเป็นทางด้านของชาโดแล้วก็ตัวของมิเตอร์ซันนะซูเปอร์แมนแล้วก็ลิลิน่าครับแล้วไปโดน slow ตรงนี้ต่อจ่าย damage ใส่ไปมิเตอร์ซันยังไม่ตายครับ
โดนหนักๆเลยฮะกดกันไปแบบรอจังหวะไปให้ในป้อมเขาขนาดนั้นนะ
ครับ KSA ใช้โคโนโฟสวยด้วยนะครับคือเห็นว่าเขาจะมาฝั่ง KOG คือเห็นว่าเขาเข้าพุ่มแล้วไม่ออกก็เลยแจ้งให้เพื่อนเนี่ยรู้แน่นอนว่าอยู่ในพุ่มแอลขวาตรงนี้ครับ
ต้องรีบแจ้งเหตุเลยฮะ
ตามมาเปิด fight อย่างนี้ที่มีอลิสแก slow ไว้ชะลอไว้แล้วทำให้ fight ตรงนี้ตกเป็นของ EVOS Esports ครับในเกมที่3
ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ฮะกับช่วงต้นแบบนี้ฮะ5 นาทีเกมนี้ ดูเหมือนคล้ายๆกับเกมที่2เหมือนกันนะยังเชิงกันอยู่ฮะ
ครับ เหยียบใส่เทไปก่อนครับ
งัดมาดิ แล้วจะบินตามตรงนี้ฟ็อกคอร์ดใส่หน้าหนึ่งทีฮะ
จะลงไปทางด้านล่างครับคิริโตะอยู่โดดเดี่ยวแล้วครับตอนนี้ไม่ยอมให้ยูซีกลับด้วยครับตัวของคริกแนกมิเตอร์ซันไปโดนจับอยู่ตรงนั้นเสียมาร์คออฟฟอร์สยัง
โอ้โห
flicker หลบไปได้ครับ
ไม่ฟิกช้ากว่านี้มีสิทธิ์ตายแน่ๆฮะ
ยูซีเพิ่งจะได้กลับบ้านครับคิริโตะต้องกลับไป regen ที่บ้านมาเหมือนกันโมโมโดนไหลตรงกลางครับ
โอ้ด้านบนด้านล่างตอนนี้นี่คือเริ่มไหลเหมือนกันกับรูปเกมแต่ว่าอลิสเองไม่ปล่อยไวโอเลตเลยนะ ฟิชูเองก็ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีฮะ
ออกมาเป็น Ring of Terror นะครับในขณะที่ฝั่งของ KOG เนี่ย ไปมองเป็นนั่นของโซสตอมแบดหรือเปล่าครับ
ใช่ฮะ
ตัวชักหน้า
เอามา save เพื่อนด้วยฮะสำหรับในเกมนี้ค่อนข้างดูดีเหมือนกันนะ
ครับ ยูซีลงมาประคองคิริโตะอีกหนึ่งครั้งครับ
ทิ้งได้อยู่แล้วฮะฮายาเตะไม่จำเป็นต้องเลี้ยงดูอะไรมากมายด้านนี้มันยังไงดีโอ้โหไม่ไปดีกว่าฮะที่เพื่อนที่ใส่คีย์ไปก่อนนะ พยายามเคลียร์ wave โอ้โหใช้ชุดใหญ่มาแล้วไดตรงนี้ถึงตัวฟิกเกอร์เหมือนจะติดเขื่อตรงนี้ไปหน่อยมาฟอสรอจังหวะตรงนี้ไม่รอดนะได้นิ่งพอสมควรทางด้านของชาโดฮะแล้วตรงนี้ไหลเข้ามาอยู่เกือบ
โอ้โห คิริโตะ
trade กันไม่ได้ฮะคีริโตะก็เกือบตาย NT ก็เป็นห่วงหลอดเลือดของตัวเองแล้วเรอัลเทเลอร์ยิง1 ฮิต 2ฮิตปิดฉากตัวนี้เองแล้วโซซอมแบททำให้ฐานะของอลิสเริ่มจะเหงาแต่ว่านี่หวานน้อยมือยาวเกินไปฮะตามมาโรตรงนี้เราเก็บไปถึง2ตัวในการเติมไฟของหวานน้อยฮะ
เอ้าเคเอ ใช่ครับบอลน้อยตรงนี้เติมไฟได้ดีครับจะมาเอา blue buff เขาโมโมพยายามที่จะ save blue buff ของตัวเองแต่ว่าไปติดหรือเปล่าครับตรงนี้ยังเป็นเสถียรที่ขโมยไปได้ครับ
สาระสวยด้วย
blue buff
คุมต้นเกมดีฮะแต่มีประสบการณ์จากเกมที่แล้วแล้วต้องดูเกมนี้ว่าจะคุมได้ต่อยันจบหรือเปล่าฮะอีโวตอนนี้เก็บ object ไปแล้วอย่างมังกรอีกหนึ่งตัวฮะ
โมโมไปโดน stun ครับแล้วตัวเองไม่มีจังหวะกด punish ฮะต้องยก blue buff ไปกับเขาไปครับคือจริงๆเมื่อสักครู่น้อยมีทางเลือกเลยนะตอนที่เก็บคิริโตะได้แล้วจะไหลไปเอาตัวชาโดก็ยังได้หรือจะย้อนกลับมาเอาตัวนั้นยูซีสุดท้ายย้อนกลับมาเอาชักหน้าที่มีเพื่อนกำลังตามมาปิดดีกว่านะครับ
ไปได้ไกลขนาดนั้นเลยฮะแล้วมาดิครับแล้วดูทอร์นาโดใส่มาไซเรนตรงนี้อึดเกินไปฮะสำหรับทางด้านของโมโมเกมนี้ยังเดินเกมไม่ได้ฮะ
เป็นตัวต้นเกมด้วยนะซิลครับแล้วใส่ไปทั้งชุดแบบนี้ว่าน้อยไม่เสียฮะ การเงิน 3,600 ครับคือแกมีรองเท้ากันเวทแล้วก็กันเวทเล็ก2อันแล้วด้วยนะ รวมถึงเกาะสะท้อนตรงนี้ครับ
ป้อมร่างยังไม่เสียนะในการโดนปิดกล่องล้อมกรอบมาตรงนี้สตาร์ทมา KSSA จะพยายามเช็คพุ่มมาแต่ว่าเขารอจังหวะไม่จำเป็นต้องรีบรอเท่าไหร่ฮิต2ฮิตตอนนี้คุณไอบินตามเข้ามาแล้วอยู่พี่ชูยังไงดีแล้วว่าน้อยมาอีกแล้วมาแบบนี้ได้เสียวเหลือเกินนะทอร์นาโดยื้อจังหวะไว้อยู่แล้วดูครับยิงจังหวะซ้าย
เอาวาน้อยมาอีกแล้ว
เกือบได้กิ้งแล้วพ้นตรงนี้ได้หรือเปล่าระยะไม่ถึงนะ
ยังออกมาได้ครับถูกของวาน้อยฮะเก็บ skill ไว้อยู่ครับรับหน้าที่เก็บงานจริงๆฮะ
ใช่มาถูกที่จริงนะเกมนี้ timing แก
คิริโตะเวลาที่จะสังหารใครแต่ละคนเนี่ยเหมือนแกต้องใช้ทรัพยากรตัวเองเยอะด้วยนะครับแล้วมันไม่มีทรัพยากรพอที่จะหลบวาน้อยแล้วครับ
จ่าย ultimate ทิ้งตลอดนะลมหายใจหอมสดชื่นนะ
ครับ ในบีตรงนั้นพยายามจะดูด้วยว่าฝั่งเขาไม่มี stun ไม่มีอะไรแล้วก็ใส่เลยครับ แต่ใจแกนิ่งจริงนะอย่างจังหวะเลนล่างเนี่ย ก็เป็นคนที่พยายามจะสวน NT ทั้งที่เลือดเหลือนิดเดียวนะครับ
ใช่ฮะแรกได้ล่าแรกได้ก็แรกนะฮะ
ครับ
โอ้แต่เป็นเสถียรที่ดูแล้วความเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่า
5-3ครับแล้วตอนนี้กำลังเข้าสู่นาทีที่8ครับ
เห็นแล้วจ้า ไม่เล่นดีกว่า
แต่ครบฮะ
ปับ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 ไม่หมดชุดเดียวด้านหลังรอดักอยู่ฮะโอ้โห เป็นเหยื่อล่อให้กับทางด้านของ ตัวของเสถียรเนี่ยตามมาเติมฮะโมโมเองก็ต้องไม่ไหวตอนนี้กดทางด้านของเอเนไซเคิลกลับมาก่อนเลยอะ
อึดแล้วครับตัวของฟลอเรนติโน่ฮะมีเข็มขัดกันเวทกลางนะแล้วก็กันเวทเล็กอีก1อันอีกแล้วครับมันน่าจะขึ้นเป็นทรอยนะครับ
เต็มสูตรเลยนะเก็บตรง stack อะไรมาก็คือตามหลักอะที่ซิลจะ burst ได้แล้วในจังหวะเมื่อกี้แล้วดู
ใช่ครับ เอาแล้วเสถียรเหยียบไป
โดดเหยียบใส่หน้าโคโนโฟดึงจังหวะไปอยู่ฮะทางด้านของชักหน้าแล้วโดนคุมนี้ทางไกลฮะ NT สอยมาได้ฮะ
แกเปิดเข้า protection นะครับแล้วตัวเองพยายามจะเข้าไปจ่าย damage นิดหนึ่งครับโดน damage burst ตรงนี้ของพี่ชูไวโอเลตยิงคอนกสีบราวใส่หน้าไปไม่รอดครับช้าง ไปเสียเข้า protection มาแล้ว KSA จะมาโรดักคริโตตรงนี้ครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่ World Esports กำลังคุมต้นเกมแล้วมาที่วาน้อยอีกแล้วครับยังไงก็จะเอาตัวนี้ให้ได้อะ
โอ้ ไม่น่าไหวนะถ้ามา2คนแบบนี้แกได้เลือดคืนกลับมาแล้วจะส่วนโหดีนะครับถ้าบอสซัมโดนขึ้นมาก็น่าจะคุยกันได้อีกจังหวะหนึ่งเหมือนกันนะ
จาก2 รุม 1กลายเป็น1 รุม 2ครับแล้วตอนนี้โมโมคือ ฝั่งกับวาน้อยแล้วนะ <laughs> คืออย่างน้อยอยากฆ่าได้สักตัวหนึ่งครับ
คือแค้นอะอยากจะได้อยากจะโดนส่วน tower ตรงนี้เริ่มจะต้องยอมปล่อยไปทีละป้อมเหมือนกันนะด้านบนกดดันไปถึง3คนนะเป็นทางด้านของไวโอเลตที่เก่งอยู่แล้วครับกับช่วงระยะเวลากลางเกมแบบนี้
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าทางด้านของฟลอเรนติโนจะรับหน้าที่ split push คนเดียวด้วยนะครับแล้วพอขึ้นสูงโดดเดี่ยวเนี่ยตัวซิลก็มีโอกาสจะตัดได้มากที่สุดโมโมก็เลยเลือกที่จะลองดูหลายๆครั้งครับ
ขึ้นไปเป็นกิลเกมด้วยครับตรงของพี่ชูแต่ว่าวาน้อยโซนให้เพื่อนขโมยทางด้านของบูบัฟอีกครั้งหนึ่งอะ
ไม่ได้ blue buff อีกแล้วครับซิลแล้วซิลที่ไม่มี blue buff แบบนี้มันเหมือนไม่มีแขนแล้ว <laughs> จากที่ไม่มีขาอยู่แล้วครับ
หายนะเลยฮะ
การทำ fight การเก็บ creep การฟาร์มอะไรต่างๆก็จะทำได้ช้าลงครับ
ด้านล่างรอ standby หวังจะเก็บ tower ตรงนี้ฮะพยายามเคลียร์ wave โอ้โหเหมือนจะรู้ว่าเสถียรอยู่พุ่มนี้ฮะ
เสถียรให้โอ้โหแล้ว ครับ แล้วทางด้านบนหนักหนาเลยครับทางด้านชาโดรับตรงนี้ไม่ไหวกำลังจะเสีย tower ด้วยเป็นทางด้านล่างนะขออภัยครับ
แรงแบบนี้ไม่ไหวจริงๆนะแล้วแกมาแต่ละครั้งนี่คือได้อะไรกลับติดไม้ติดมือไปตลอดเลยฮะ tower ตรงนี้ยังไงดีกิ้งหนึ่งทีปุ๊บปุ๊บโอ้ยจะสั่นดีไม่โดนจังหวะนั้นนะด้านบนนะทำหน้าที่ของตัวเองตัวของโมโมเก็บ tower เก็บได้เก็บน้อยไปก่อนนะ
การ tower เทียไนไว้ได้ครับแต่ว่าดีสปอร์ตเก็บไป6 tower เนี่ยที่ KOG เนี่ยเพิ่งจะได้ tower เดียวแล้วโดนทางด้านวานอยเข้าไปจับตรงนั้นครับตัวของซิลฮะไหลเข้าไปต่อเนื่องครับโมโม skill สเกิลต่างๆจะใช้สวนยังไงครับ
อ้าว กลับทางไหนดีพยายามเก็บ stack ตัวเองทอร์นาโดยื้อจังหวะไว้อยู่ แล้วเพื่อนมารอรับแบบนี้เรียบร้อย ultimate kill ของเสถียรนะ
แล้วกำลังจะได้ Dark Slayer ด้วยเพราะว่าตัด jungle ฝั่งตรงข้ามไป 100% Dark Slayer ตรงนี้ที่กำลังจะได้กับ EVOS Esports
comeback ฮะต้อง comeback เท่านั้นอย่างเดียวสำหรับในเกมนี้โดนคุมทุกอย่างฮะพื้นที่ในการเล่น 10 นาทีตรงนี้ score kill ก็ตามค่อนข้างเยอะถึง 6 ตัวเลยฮะ
ไปตี tower เขาแต่ไม่ได้กลับนะครับวาน้อยไปเกี่ยวไว้อีกแล้วฮะคู่นี้ครับ ใส่กันยับยับมา score kill 9-3 ตอนนี้จะเป็น EVOS Esports ที่การเงินนำไป 5,000 ครับได้เปรียบทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่อง tower แล้วก็ area play พื้นที่การเล่นทั้งหมดครับ
โอ้ ดู item ของเสถียรดีกว่าฮะเต็มแล้วนะ
ครับผม
แทบจะ full อยู่แล้วอ้าวแล้วหูตามมาตรงนี้ NT ฮะเปิดในตัดกดใส่ชุดหนึ่งอะ
ถ้าจะเอาไป late game เนี่ยลิลีน่าคนเดียวจะจ่าย damage ทันกับตัวคลิกซี่แล้วก็ไวโอเลตหรือเปล่าครับ
จ่ายได้อีกเรื่องหนึ่งนะจะยืนไม่รู้จะไหวหรือเปล่าแล้วดูวาน้อยครับ4คนมาดิฮะ5คนก็ยังไหวฮะรับชูริเคนมาก่อนแล้วคุณไอบิทไหลมาตรงนี้โดนครับ cancel ฮะยังไหวอยู่หรือเปล่าทางด้านวาน้อยสุดท้ายโดนเก็บมา slow ด้วยทางด้านของน่าจะเป็นฟอร์สเคปด้วยฮะ
ใช่ครับแล้วเป็น Execute ด้วยที่เข้าไปปิดใส่ SP จังหวะสุดท้ายตรงนั้นครับวาน้อยเสียตรงนี้กดใน Late Cycle มาทันทีครับไปใน Late Cycle ครั้งแรกของพวกเขาด้วยครับทางด้านฝั่งวาน้อย
มาซื้อคุณไอบิทหรือเปล่าครับรู้ว่า cooldown เนี่ยน่าจะนับกันทันอยู่เพราะว่า creep wave ด้านขวามือตอนนี้ timing มันกลับมาพอดีทุกอย่างนะแล้วโดนโคโนโฟ slow ไปก่อน stun หนึ่งทีฮะคิริโตะยังไงก็ต้องกลับไป regen นะจังหวะนี้ให้พิชูเล่นหน้าบ้านนะ
คุมการตายเกิดกันให้ดีครับเพราะทำให้ได้ fight ที่ต่อเนื่องแบบนี้รวมถึงในเรื่องของเกมรับแล้วก็เกมบุกด้วยชาโดโดนต่อไปนิดนึง creep เข้ามาที่เลนล่างหนึ่งครั้งครับพี่ชูรอจังหวะที่จะเหลา tower อยู่ครับ
โรยน้ำแหย่ตรงนี้กามาก่อนแล้วดูตรงนี้ผังเหมือนจะไม่สวยเท่าไหร่ฮะทางด้านของชาโดผิดมุมตรงนี้โดนไปชุดใหญ่หายเลยกับซูมครับตามยูซีไปติดๆนะ
ชาโดไม่ ตรงกลางครับเสถียรเข้ามาดัน tower ต่อแต่ว่าถ้าจะเข้าไฟก็ทำได้แล้วโมโมเข้าไปเสียตัวเองที่ไปฝืนตรงนั้นครับเข้าไปไหลแล้วออกมาได้ครับ
โอ้ เกือบ bye bye ฮะแต่ว่าออกมาแบบไม่มีป้อมแล้วด้วยครับแล้วป้อมด้านบนนะไม่น่าจะรอดนะกับ timing ตรงนี้รอ slow อยู่กิ้งมาตรงนี้โอ้โหไม่ต้องรอ creep ด้วยซ้ำไปครับพี่ชูจัดให้ฮะก้าวเสาหลักตรงนี้ไม่รอดนะมีเด็กด้านขวามือให้โมโมตัด wave ตรงนี้ก่อนนะ
หมดเลยครับ9 tower ที่ฝั่ง EVOS เก็บได้ครับ KOG ได้มาแค่ tower เดียวเท่านั้นเองในเกมนี้ฮะแล้วเป็น tower ที่ต้องแลกกับโมโมด้วย3ที่ไปตีตรงนั้นครับ
ไม่มีบ้านให้เกาะแล้วฮะ12 นาทีเกมนี้ฮะน่าจะไวกว่า2เกมที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปฮะ กับรูปแบบเกมที่มีโอกาสจะปิดเกมได้แล้วด้วยฮะ
Abyssal Dragon เครดัสครับอีกหนึ่งตัวที่เก็บไปไม่ใช่เอนเรดนะกำลังเข้าสู่นาทีที่ 13 ครับแต่ว่าถ้าเกิดได้ Dark Slayer ในอีก 40 วินาทีข้างหน้าเนี่ยคลิป ABC จะตัวใหญ่มากๆโมโมครับ
เอาแล้ว ยื้อจังหวะอีกแล้วโมโมเกมนี้ไม่ได้เล่นนะโดนลุมหรือว่าโดน stomp หนักเลยฮะเอเลสไซเคิลตรงนี้กลับมาโซสตอมแบทแต่ว่าชาโดเหมือนจะผลักไม่โดนเท่าไหร่ฮะพยายามเข้ามาลงด้านหลังแต่ว่า2คนนี้เหมือนจะไม่มี damage นะเก็บเอทีได้ก็จริงพิจูยังเนียนอยู่แล้วมีคนที่เข้าตามไปเก็บตรงนี้เกิดมาตรงนี้ไม่รอดนะว่าน้อยเจนเมดูเอลไม่โดนก็จริงฮะแต่ว่ายังสวนได้อยู่เล่นกับมิสเตอร์ซันอยู่ด้านหลังฮะด้านหน้า carry ตายคนละคนคนละที2ทีสุดท้ายตรงนี้ไปหมดทั้งทีมมิสเตอร์ซันคนสุดท้ายก็ไม่รอดได้เกมตรงนี้ไปทางด้านของ EVOS Esports ขึ้นนำไปแล้ว2-1 เกมฮะ
จากเกมยื้อนะครับมาสู่เกมเร็วตรงนี้ของ EVOS Esports ครับเดินเกมแล้วก็จังหวะต่างๆดีกว่าด้วยฮะ
โอ้รสชาตินี่มาหมดนะ
ครับผมโดดเด่นนะครับโดดเด่นครับ